ก็สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเนาะกับบ่าว Hin Channel นะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งหอยโข่งใต้ที่ผมสั่งมาจากอ่านครศรีนะครับเนาะเป็นหอยโข่งใต้นะครับมื้อนี้เอามาต้มกินนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่าหอยโข่งใต้สิหน่วยใหญ่ส่ำใดนะครับผมสั่งไปสามกิโลนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับนี่ก็จะเป็นหอยโข่งนะครับเนาะนี่หน่วยใหญ่ด้วยครับนี่สังเกตจากฝาเขานะครับหอยโข่งฝาสิเป็นประมาณนี้นะอันนี้สั่งมากินนะครับอ้วนนะครับนี่นี่ฝาฝาหอยโข่งนี่สังเกตเบิ่งหอยโข่งเบิ่งบ่ยากนะครับให้เบิ่งฝาฝาเป็นแบบนี้นะครับนี่ซื้อมาประมาณสามโลสามโลนะครับสั่งมาจากภาคใต้นะครับนี่ก็หน่วยใหญ่นะครับเนาะกับอันนี้เฮามากินนะครับเนาะนี่ก็สิใหญ่สามโลสองกะกะละมังนะครับสั่งมากับนี่นะครับคือกล่องใส่นะครับพอดีมีฟางใส่หอยโข่งหอยโข่งไต่นะครับเนาะยังไงเดี๋ยวเราจะมาเห็นเมนูต้มนะครับเนาะต้มกินกับแจ่วเนาะเดี๋ยวก็สิมาขัดเอานะครับเนาะต้มกินกับแจ่วหนึ่งหน่อยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืมต้มในหม้อนี่เหรอ
เก้า อืม
มันพอไหมอะ
พอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก เอ้าตายก่อนหนึ่งตัวนี้ หอยโข่งใต้ สิบเจ็ด สิบแปด มันใหญ่แฮงโพด สิบเก้า ยี่สิบ อันนี้คือหอยโข่งใต้นะครับเนาะ เบิ่งง่ายๆนะครับให้เบิ่งเปียกเขานะครับนี่ เปียกเขาจะเป็นแบบนี้หอยโข่ง เดี๋ยวผมสิเอาไปล้างเอาต้มนะครับ ต้มใส่หม้อนะครับนี่ มีใบมะกรูด นี่นะครับเนาะ เฮ็ดออกมาแล้วนะครับ ผมเอาสกอตไบรท์ขัดนะครับเนาะ มันก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ลูกง่ายเลยครับ ฝาเขาสิเป็นจังซี่นะครับหอยโข่งนะครับให้เบิ่งหอยโข่ง นี่นะครับฝา นี่ฝานะครับเนาะ ฝาหอยโข่งใต้นะครับ อย่างนี้นะครับเนาะให้ต้มนะครับ เฮ็ดเมนูเอามาต้ม ตำแจ่ว อันนี้กินกับแจ่วแหนมเนาะครับนี่น้ำก็เดือดแล้วเนาะต้ม แบบ น้ำเดือดแล้วครับเดี๋ยวผมเจียวลงเลย เดี๋ยวดู โอ้ อันนี้ต้มแค่ยี่สิบหน่วยเนาะครับ นับมาแล้ว เกือบเต็มหม้อได้ครับเนี่ย ลูกใหญ่ นี่ก็ตำแจ่วนะครับเนาะ เฮ็ดแบบอีสานบ้านเราตำแจ่ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าตาใกล้ๆ ต้มจนกว่าปลาสิออกนะครับเนาะ อืมตักฝาออกแล้วนะครับนี่ ฝาออกแล้ว เดี๋ยวเราสิตักออกมาไว้ก่อนเนาะครับเนาะ แช่ในน้ำเย็นนะครับ ให้หัวเขาเต็มนะครับเนาะ คันเราตักมาตอนร้อนๆนี่หัวเขาสิบ่เต็มนะครับ เราสิตักมาแช่น้ำเย็นให้หัวเขาเต็มฝานะครับ เดี๋ยวนะครับ ที่เอามาแช่น้ำเย็นนี่หัวเขาสิได้อ้วนเต็มฝานะครับ เบิดแล้ว เย็นแล้วนะครับเนาะเอาเอา ใส่ถาดนะครับ นี่นะครับเนาะหัวเขาสิเต็มจั่งซี้นะครับคันแช่ในน้ำเย็น นะครับ เฮ็ดออกมาแล้วมันเป็นจั่งซี้นะครับเนาะหัวเขาสิเต็มนะครับ ให้เบิ่งก็ได้เนาะ หอยโข่งแท้ๆนะครับเนาะหอยโข่งอีหลีเลย นี่นะครับเนาะอันนี้คือหอยโข่งอีหลีนะครับ เราก็มากินกับแจ่วนี่นะครับเนาะ อ่ะ
ต้องออกจากบ้านกลับมาล้างจานกลับมาทำอาหาร ต้องมาอย่างนี้ทุกวัน หมอช่วยใช่ไหม ช่วยหน่อยลูกหายลูกหาย
ไปเดินตามหา